สวัสดีครับผม BT2 Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Love Wrecked เมื่อเธอได้บังเอิญติดเกาะกับชายในฝันที่เป็นถึง rockstar ระดับโลกแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้นก่อนจะไปรับชมสปอยผมก็ต้องขอรบกวนทุกท่านโปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราและถ้าคนพร้อมแล้วเรามารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ หนังเปิดมาที่คอนเสิร์ตของ rockstar ที่มีชื่อว่าเจสัน ซึ่งเจนนี่ก็คลั่งไคล้และเป็นแฟนคลับตัวยง เธอมากับเพื่อนสนิทที่มีชื่อว่าไบอัน ขณะที่เจนนี่พยายามเข้าถึงตัวของเจสัน แต่กลับโดนอเล็กซิสผลักตกไปซะก่อน แถมยังโดนเครื่องดื่มราดหัวอีกต่างหาก อเล็กซิสที่ได้เข้าถึงก็ออดอ้อน เธอเป็นแฟนคลับตัวยงเช่นเดียวกัน ตัดมาอีกวันเจนนี่ได้เก็บเสื้อผ้าไปทำงานช่วงซัมเมอร์ และแน่นอนว่าไบอันจะต้องไปด้วย เจนนี่ได้บ่นกับแม่ว่าถึงจะเรียนจบแล้วแต่ก็ยังหาแฟนไม่ได้ แม่จึงได้ถามว่าแล้วไลอันล่ะ เจนนี่ได้ตอบว่าไลอันนั้นเป็นแค่เพื่อน เธอต้องการแฟนที่มีลุคเท่ๆ แล้วเจนนี่ก็ได้รู้ว่าในช่วงซัมเมอร์นี้พ่อกับแม่ก็จะไปเที่ยวเช่นเดียวกัน ขณะนั้นเองไลอันก็ได้โผล่มา เขาขออนุญาตไปทำงานกับเจนนี่ ซึ่งก็จะต้องนอนห้องเดียวกัน พ่อก็อนุญาตพร้อมกับบอกไปว่าไลอันเป็นคนเดียวที่เขาจะไว้ใจมากที่สุด จากนั้นทั้งสองก็เดินทางมาถึงโรงแรมที่ใช้สำหรับทำงาน ซึ่งเหตุผลที่เจนนี่เลือกโรงแรมแห่งนี้ก็เพราะว่าซูเปอร์สตาร์อย่างเจสันมักจะมาพักผ่อนที่โรงแรมแห่งนี้เป็นประจำ ด้วยความบังเอิญคู่แข่งอย่างอเล็กซิสก็ได้โผล่มา ซึ่งเธอก็มีเหตุผลเดียวกันกับเจนนี่ จากนั้นผู้จัดการก็ได้พามาดูที่พักพร้อมกับแจกแจงงาน เจนนี่ได้ทำหน้าที่เป็น lifeguard ส่วนไลอันก็ได้ทำหน้าที่เป็น general เบคนงานขาดตรงไหนก็ไปช่วยตรงนั้น ซึ่งผู้จัดการก็เน้นย้ำว่าห้ามกุ๊กกิ๊กกับลูกค้าเป็นเด็ดขาด วันรุ่งขึ้นไลอันได้ทำหน้าที่เสิร์ฟเครื่องดื่มและได้มีเพื่อนมาเพิ่มเติมเป็นคนผิวสีคนหนึ่ง เขามักจีบหญิงสาวอยู่เป็นประจำ ถึงแม้ว่าจะติดไม่ติดก็ตาม ส่วนเจนนี่ก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเอง จนกระทั่งได้มีลูกค้ากำลังแย่ เจนนี่จึงรีบลงไปช่วย แต่ก็ดันถูกหลอกแต๊ะอ่าง ขณะที่เธอกำลังหัวเสีย ไลอันก็มีท่าทีอยากจะชวนออกไปเที่ยว เจนนี่จึงบอกว่าให้เขาก็กล้าชวนหน่อย ซึ่งเธอก็ได้ตกลงว่าจะไปด้วยในคืนนี้ ทั้งสองเลือกมาดูโชว์ แต่ทว่าเจนนี่นั้นได้มองไปเห็นคู่รักคู่หนึ่งกำลังดื่มด่ำกับความรัก เธอรู้สึกอิจฉานิดหน่อยพร้อมกับถามไลอันไปว่า เธอดูเป็นยังไงบ้าง ไลอันตอบในทันทีว่าเจนนี่นั้นดู perfect ไลอันพยายามจะจูบแต่นักแสดงก็ลากเธอขึ้นเวทีไปซะก่อน คือเขาแอบชอบเจนนี่มานานแล้วนะครับ ช่วงวันหยุดทั้งสองก็ออกไปเที่ยว ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขและก็บังเอิญใกล้ชิดกันมากขึ้น ซึ่งเจนนี่ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ไบอันนั้นก็เคลิ้มสุดๆ ไม่นาน rockstar ก็ได้มาพักที่โรงแรม ซึ่งทีมงานของเจสันก็ต้องการความเป็นส่วนตัวเป็นอย่างมาก ทางด้านเจนนี่ที่กำลังตั้งใจทำงาน แต่จู่ๆอเล็กซิสคู่ปรับก็ได้โผล่เข้ามา และที่สำคัญตอนนี้เธอก็ได้กลายเป็นหัวหน้าของเจนนี่ หลังจากได้รับข่าวร้ายได้ไม่นาน ไลอันก็ได้มาบอกข่าวดีว่าเจสันมาถึงโรงแรมนี้แล้ว เจนนี่ดีใจมากๆ จึงรีบหวังจะไปต้อนรับศิลปินในดวงใจ แต่ทว่าดันลื่นสไลด์ไปอยู่ต่อหน้าเจสันซึ่งเขาก็ดันปากหวานเรียกเจนนี่ว่าคนสวย มันทำให้เจนนี่หลงใหลศิลปินคนนี้เข้าไปใหญ่ จากนั้นเธอก็ได้นำเรื่องนี้ไปบอกให้กับไลอันได้รับรู้ เธอไม่อยากพลาดโอกาสแบบนี้ไป ไลอันจึงบอกว่าเจสันจะออกไปทัวร์คอนเสิร์ตในวันถัดไป แต่คืนนี้เจสันจะเข้าร่วมงานปาร์ตี้บนเรือ ตกดึกเจนนี่จึงปลอมตัวเป็นสาวเสิร์ฟไม่นานเธอก็ได้เจอกับเจสันที่กำลังจะเดินไปอ้วกที่ท้ายเรือ ซึ่งบังเอิญพายุฝนก็ได้ถล่มลงมาพอดี มันทำให้เจสันนั้นพลัดตก เจนนี่ที่หวังช่วย จึงได้โยนเรือชูชีพพร้อมกับกระโดดตามเจสันไป พอช่วยเหลือกันได้ ทั้งสองก็ได้พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือจากเรือ แต่ก็เปล่าประโยชน์ เรือได้ออกห่างจากพวกเขาไปเรื่อยๆ ถึงเวลาที่เรือจะต้องเทียบท่า ผู้จัดการก็ได้รู้ว่าเจสันนั้นไม่อยู่บนเรือ ซึ่งเขาก็จะต้องซวยแน่ๆ วันรุ่งขึ้นเจนนี่พยายามปลุกเจสัน และพอเขาตื่นเขาก็อยากรู้ว่าอยู่ส่วนไหนของกลางทะเล ซึ่งเจสันก็กังวลมากๆ แตกต่างเมื่อเจนนี่นั้นดีใจที่ได้อยู่กับเจสันแบบ2ต่อ2เธอชื่นชมมากมายจนเจสันนั้นคล้อยตาม ไม่นานเจสันก็ได้มองเห็นเกาะจึงขอให้เจนนี่ช่วยกันพายเรือเข้าฝั่ง แต่ทว่าเจสันนั้นได้รับบาดเจ็บที่ขา หลังจากนั้นเจนนี่ก็ได้เข้าไปดูอาการ เธอจึงได้อาสาจะไปตามคนมาช่วย เจนนี่ได้ใช้เวลาเดินตามหาความช่วยเหลือสักพักจึงได้รู้ว่าเกาะนี้ไร้ซึ่งผู้คน เธอจึงมาบอกข่าวร้ายกับเจสันว่าพวกเรานั้นติดเกาะ ทางด้านไลอันก็เพิ่งได้รู้ข่าวจากเพื่อนผิวสี ว่าเมื่อคืนนี้เจนนี่แอบไปขึ้นเรือ และบังเอิญว่านักข่าวได้ประกาศว่าเจนนี่ได้หายตัวไปพร้อมกับเจสัน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ตกลงว่าจะออกค้นหาในรัศมี 500 ไมล์ ตัดกลับมาที่เจนนี่ เธอพยายามจุดพลุไฟเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ดันจุดผิดทาง มันพุ่งไปหาเรือชูชีพจนไม่สามารถใช้งานได้ ซึ่งทำให้เจสันค่อนข้างเซ็ง จากนั้นเจนนี่ก็ได้นำของติดตัวออกมาเช็คว่ามันสามารถใช้งานอะไรได้บ้าง แววตาของเธอนั้นดูมีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเจสัน2ต่อ2เธอรับหน้าที่หาอาหารมาให้กับเจสันพร้อมกับทุบมะพร้าวทั้งอย่างนั้นแถมยังจับปลาด้วยมือเปล่า แต่ทุกๆอย่างที่ทำไปนั้นมันก็ไม่สำเร็จ เธอจึงย้อนกลับมาดูข้อเท้าของเจสัน เจสันสังเกตได้ว่าเจนนี่ได้พันแผลเก่ง เจนนี่จึงบอกว่าเธอกำลังเตรียมตัวเรียนต่อแพทย์ เจสันที่เป็นคนปากหวานจึงพูดขึ้นไปว่า ไม่ว่าผู้หญิงที่เข้ามาจะสวยเพียงใด แต่ทั้งหมดก็ไม่เคยฉลาด ซึ่งเขาก็ชอบผู้หญิงฉลาดอย่างเจนนี่ พอได้รับคำชมเจนนี่ก็รู้สึกเขินพร้อมกับมีกำลังใจ เธอได้ทุ่มสุดตัวเพื่อหาอาหารให้กับเจสัน ซึ่งก็บังเอิญตกลงไปในบ่อน้ำพุ กระแสน้ำได้พัดเธอไปโผล่ที่โรงแรม เจนนี่ก็แปลกใจพร้อมกับความหิวที่ปะปน เธอจึงรีบพุ่งเข้าไปหาอาหาร และบังเอิญได้ไปเห็นหนังสือพิมพ์ที่เขียนถึงการหายตัวไปของเจสัน ทางด้านเจสันที่เห็นเจนนี่หายไปนาน เขาก็เริ่มตะโกนเรียกหา และพอเจนนี่ได้กลับมา เจสันก็ได้พุ่งเข้าไปกอดพร้อมกับพูดไปว่า เขาขาดเจนนี่ไม่ได้ เจนนี่ที่ไม่อยากเสียโอกาสนี้ไป จึงตัดสินใจไม่บอกความจริงกับเจสัน จากนั้นเจนนี่ก็ได้ย้อนมาซื้ออาหารเพื่อนำไปให้กับเจสันทาน ซึ่งเธอก็มีความสุขที่ได้เห็นเจสันยิ้ม เจนนี่ได้ทำท่าทีลงไปหาปลาและก็ได้ซ่อนหอยไว้ในทราย โดยอาหารที่เจสันได้รับเขาก็ไม่เคยเอะใจแม้แต่น้อย ตกดึกทั้งสองได้เริ่มคุยกันมากขึ้น ซึ่งเจสันก็รู้สึกว่าเขาได้พักจากการร้องเพลงในรอบ 2 ปี พร้อมกับถามถึงแฟนของเจนนี่ เจนนี่จึงตอบว่าไม่มี และได้ถามกลับไปคืน เจสันจึงตอบว่างานยุ่งมากกว่าจะมีแฟน และการติดเกาะในครั้งนี้ก็ยังดีที่ยังมีเจนนี่ ระหว่างที่คุยเจสันก็เริ่มเข้าใกล้เรื่อยๆ แต่ทว่าทั้งสองนั้นก็ได้แยกย้ายกันไปนอน วันรุ่งขึ้นเจนนี่ได้นำอาหารมาให้ตามปกติ ซึ่งเจสันก็สังเกตเห็นคล้ายกับว่าเจนนี่ทาลิปสติก เจนนี่รีบปฏิเสธโดยอ้างว่าเธอใช้ผลเบอร์รี่ทาแทนลิปสติก ขณะนั้นเองนักท่องเที่ยวก็มาเล่นเรือใบ เจนนี่ที่กลัวว่าความจะแตกจึงส่งเสียงกลบเกลื่อน ทางด้านผู้จัดการของเจสันก็เริ่มแย่ เมื่อเจสันไม่อยู่แล้ว เขาก็ไม่มีเงินจ่ายค่าที่พัก ถึงขั้นต้องแย่งอาหารกันทาน เช่นเดียวกันเงินที่ซื้ออาหารของเจนนี่ก็เริ่มจะไม่พอ เธอจึงตัดสินใจกลับมาที่ห้อง เพื่อนำเงินไปซื้ออาหาร ทันทีที่ได้เห็นห้องน้ำเธอก็อยากจะชำระร่างกาย ซึ่งไบอันก็ได้โผล่มาพอดี เขาพุ่งไปกอดเจนนี่ทั้งอย่างนั้น ไบอันอยากจะรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด เจนนี่จึงบอกว่ามันซับซ้อนเกินกว่าจะอธิบายได้ จึงได้พาเขามาดูด้วยตาตัวเอง พอไบอันได้มาเห็นกับตา ก็เตือนว่าทำแบบนี้มันผิด ควรจะบอกความจริงกับเจสันไปซะ ซึ่งเจนนี่ก็ยังอยากจะอยู่ต่อ โดยอ้างว่าเจสันนั้นกำลังชอบเธอ และไม่อยากจะปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไป ซึ่งเธอก็ขอร้องให้ไบอันนั้นช่วยซื้ออาหารมาให้ ด้วยความเป็นเพื่อนไบอันเนี่ยก็จึงยอมใจอ่อน แต่พอถึงเวลามาซื้อสิ่งของตามสั่ง จู่ๆอเล็กซิสก็ได้โผล่มา เธอสงสัยเรื่องที่ไบอันนั้นซื้อของแนวผู้หญิง จึงได้แอบตามไบอันไปและได้พบว่าเจนนี่ได้อยู่กับเจสัน ไบอันจึงขอให้เก็บเป็นความลับ ซึ่งเธอก็ให้สัญญา ไม่นานขณะที่ทั้งสองกำลังซาบซึ้งและเกือบจะเกินเลย จู่ๆเสียงอเล็กซิสที่ขอความช่วยเหลือก็ได้ดังขึ้น เธอเล่นละครโกหกว่าเรือถูกพายุถล่มมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นที่รอดมาได้ ซึ่งเจสันก็ได้ต้อนรับเป็นอย่างดี และนำเครื่องดื่มมาบริการอย่างรวดเร็ว อเล็กซิสมีท่าทีออดอ้อนเขาใหญ่ ตัดมาที่ไบอันกันบ้าง เขาได้ถูกผู้จัดการสั่งให้ไปนวดลูกค้าคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าไบอันจะไม่อยากทำแต่เขาก็ต้องพยายามเพื่อให้ผ่านการทำงานนี้ไปได้ ตัดกลับมาที่เกาะ เจนนี่รู้สึกไม่พอใจมากขึ้น เพราะว่าทั้งวันอเล็กซิสเอาแต่ตามใจเจสัน แถมเธอก็ยังแกล้งเจนนี่ให้อายต่อหน้าเจสันอีกต่างหาก ตกดึกเจนนี่จึงแกล้งกลับไปคืน โดยการกดเครื่องทำเสียงผายลม เธอกดมันบ่อยจนเจสันรับไม่ได้ จึงหันหลังใส่อเล็กซิส จากนั้นทั้งสองก็เริ่มแกล้งกันไปมา จนอเล็กซิสนำมดใส่ตัวของเจนนี่ เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกัน โดยเจสันก็ได้แต่มอง ไม่นานเจนนี่ก็ได้หาโอกาสมาคุยกับเจสัน2ต่อ2ซึ่งเขาก็ได้บอกตรงๆ ว่าทำใจยากที่จะเลือกใครสักคน แต่เจนนี่เป็นคนที่ฉลาดและเขาก็ต้องการเธอมากที่สุด และแล้วขณะที่ทั้งสองกำลังจะจูบกันจู่ๆอเล็กซิสก็ได้เห็นลูกค้าที่กำลังขี่ม้าอยู่แถวริมหาดเจนนี่กับอเล็กซิสจึงร่วมมือกันเบี่ยงเบนความสนใจโดยขอให้เจสันนั้นร้องเพลง ทั้งสองได้ร่วมมือกันเป็นอย่างดี ส่วนไบอันก็ได้โดนเพื่อนผิวสียุให้บอกความในใจว่าชอบเจนนี่ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันที่นัดเจอกับเจนนี่ ไบอันแต่งตัวในลุคใหม่ เขาค่อนข้างมั่นใจ แต่พอเจนนี่ได้เล่าให้ฟังว่าเจสันนั้นชอบเธอ ไบรอันจึงจะขอตัวกลับ แต่ก็เกิดเปลี่ยนใจเข้ามาจูบพร้อมกับบอกว่าชอบ แต่ทว่าเจนนี่ได้บอกกลับไปว่าเราเป็นแค่เพื่อนกัน ไบรอันก็รู้สึกเสียใจ พร้อมกับบอกไปว่าเขาจะขับรถกลับบ้าน จากนั้นเจนนี่ก็ได้เห็นข่าวของเจสัน ซึ่งแฟนคลับก็สวดภาวนาให้เจสันนั้นรอด เจนนี่จึงรู้สึกผิดว่าตัวเองนั้นเห็นแก่ตัว จึงกลับมาบอกความจริงทั้งหมด เจสันที่ได้รับรู้เนี่ยก็รู้สึกโกรธและก็สบจังหวะที่เรือนั้นแล่นผ่านมาพอดี เขาจึงได้ขออาศัยไปด้วย อเล็กซิสก็รู้สึกโมโหเช่นเดียวกันที่เสียโอกาสได้อยู่กับเจสันไป หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันจนเหลือเพียงแต่เจนนี่ ไม่นานพายุก็ได้ถล่มอย่างรวดเร็ว ไบอันที่มาช่วยเหลือก็ได้ติดเกาะกับเจนนี่ ทั้งสองอยู่ด้วยกันทั้งคืน วันรุ่งขึ้นผู้จัดการได้พบกับเจสัน เขาดีใจมากๆ และได้เตรียมบทแถลงข่าวไว้เป็นที่เรียบร้อย แต่ก่อนอื่นพวกเขาจะต้องคุยกับเจนนี่ซะก่อน เจสันได้ตกลงว่าจะไม่ติดใจเรื่องของเจนนี่ที่โกหกเขา แต่ก็มีข้อแม้จะต้องช่วยยืนยันในระหว่างที่เขาพูดช่วงแถลงข่าว เจสันได้เล่าว่าในคืนนั้นเขาเห็นเจนนี่ตกเรือ จึงตัดสินใจลงไปช่วย ในระหว่างที่อยู่บนเกาะนั้นเขาก็จับปลาและหาอาหารด้วยมือเปล่า ซึ่งสคริปต์ที่เขาพูดนั้นก็เป็นแผนของผู้จัดการ และที่สำคัญอเล็กซิสก็ยังเล่นตามน้ำกับเขาด้วย เจนนี่รู้สึกว่าทั้งสองคนนี้เป็นพวกโกหก จึงขึ้นไปประกาศว่าอเล็กซิสนั้นคือภรรยาที่แท้จริงของเจสัน และเธอเองก็มีแฟนอยู่แล้ว นั่นคือไบอัน จากนั้นทั้งสองก็ได้เปลี่ยนสถานะจากเพื่อนกลายเป็นแฟน และก่อนที่หนังจะตัดจบ เจสันกับอเล็กซิสนั้นก็ได้ทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกัน เธอติดตามเขาไม่ห่าง แล้วทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ